อ๋อแคปไปแล้วนะคะ รอชมนะคะ รอชมนะคะ แคปไปเรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่ถึงนะ จะงอน <laughs> บอกว่าเพลงใหม่ ไม่ต่ำกว่า5 ล้าน ขอพิมพ์
10
10เหรอ แรงมากจริง หุย ใกล้แล้วอะ เดือนนี้แหละทุกคน เราจะได้ดูกัน อยู่ออฟฟิศค่ะ
เก่งจริง
Yeah, so early. จะรอเต้นนะคะว้ายแคปนะแคปนะใครบอกไว้อ่ะอาจจะไปส่องในแท็กนะ Aaron said that look good too. I love friend Pete hair more. Thank you. The event tonight is 8 p.m. right? Yes. เราไลฟ์ IG
ก็แบบเล่น story ลง IG อะไร
รอชมกันได้นะคะ Will there be live? If can, I'm not sure because a lot of people I'm not sure the internet is will be good. ไปเรียนละคุณ <laughs> ไปตั้งใจเรียนไปเรียนก่อน Yes, but it can we will. Yes, but maybe some post like story. วันนี้ไปเกษตรแฟชั่นใช่ค่ะเขาถามไปโซนไหนคะ
ทุกคนไปไหมเอ
มีใครไปบ้าง คืนนี้มีใครไปบ้าง The event so last minute announced <laughs> because just a little bit, it's not like the event, big event, just we just go to live and eating and shopping together. Yes. เลิกงานตามไปนะนี่ไงพี่ตังเมไป Hello.
ไม่แต่เราก็ไม่ยอมแบบเหมือนเราก็ไม่ปล่อยทุกคนไปเพราะหรอกคุณว่างจริงเปอร์เซ็นต์ <laughs> คือเรายังจะหลงกันเองเลยอ่ะคือเราก็อยู่เราก็อาจจะมีแบบ
I see. <laughs> จริง ใช่
spoil บ้างหรือไม่ก็แบบ
เดี๋ยวอาจจะมา spoil
เออเราลง story ว่าเออเราอยู่ตรงนี้นะคะนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวจะแบบถึงแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะลงให้ดูแหละว่า
เออ
เอ้ยอยู่ตรงแถวแถวแถวไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาตามมาเจอกันเนาะ ใครเจอเรามีของให้ด้วยนี่ใช่ไหม
เนี่ยโปสการ์ด
แต่ว่าเป็นแบบจำนวนจำกัด
yes
อ่า
มีพันใบ
บอก อุ้ย เลยเหรอ ใครหิ้วอ่ะ
ก็ปิดไง
หนูเหรอ ได้ ดู
บ้านแมนมากลูก ใช้ได้สุด
พร้อมละ พร้อมหิวละ
เฮ้ยเขาบวงสรวงภาพยนตร์
เจียเจีย want to see you in person soon.
Beauty and the Beast
You will come on egg or not?
ว้า ย เดี๋ยวปิดอย่างนี้ยัง
หืม
GDS บวงสรวง
อ๋อ
ไม่
มันประกาศไปแล้ว
ภาพยนตร์ใช่ไหม
ใช่ใช่มันเคยประกาศพร้อมกับโปรเจกต์นี่ไงกินพี
อ๋อ
ที่มันห้าเรื่องอะ
อ๋อ ของ GDS ใช่ไหมเป็น line up ใช่ไหม
ที่เขาใช่ห้าเรื่องของ GDH เป็น line up ใช่ใช่ How can see it? Maybe. Not sure. <laughs> Go my get it tonight? Yes. No, I can't go on egg event do my work. It's okay. See you on that some place. แข็งแรงเพราะดัมเบลของอันดา ก็เป็นไปได้ Where is Peda? Not sure. Maybe work learning? Maybe Pawa have class today. I'm not sure. See you when I see you. Hope to see you soon. Yeah. I can't go to activity back either. I'm so sad. I will tell you again. I'm gonna say Jie soon.
เออ
Yes, yes. Year, year, year. ขอวิธีหายง่วงเหรอคะ ทำไงดี หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หนูก็ง่วงเหมือนกันตอนนี้ Oh, you can't not go. Oh, go on it, but I will try to see you soon. Yeah. I say get your life. Yes, of course. Everyone needs work on it. <laughs> ทำไมทุกคนมีงานกันวันที่8หมดเลย ไม่มีใครบินมาได้เลย ทุกคนติดงาน inter fan <laughs> วันที่8อ่ะ ติดงานกันเยอะมากเลย กินของเปรี้ยวเหรอนี่ตะลิงปิงข้างนอกน่าสนใจ พี่แจ็คถือมา วันนี้พี่มีตะลิงปิง
ถูกไหม งงเลย
<laughs> แต่เขียวมากเลยนะ
จริง
น่าจะขมอยู่ น่าจะฝาดอะ จะไปกินวันที่8นะคะ นี่ไง ได้เลยมาอีมาอี Don't be sad before this. Okay, I'm not sad.
Why you will go there at 10? Who have event? Over vacation end during the new เขาหยุดหมดหยุดนี่แล้วน่ะเขาบอกว่าหมดหยุด เขาเรียกอะไรนะหมดช่วงพักร้อนของตรุษจีนแล้ว เลยต้องกลับไปทำงานพอดี
อ๋อมันหมดแล้วเหรอ
ใช่
นานเหมือนกันเนาะ
ก็
เขาหยุดนาน
น่าจะ week 2 week มั้งแล้วก็หมดพอดี
ดีละของเราอ่ะ ช่วงเราหยุดมันจะมีเนาะ3 วัน 2 วัน
เราไม่ค่อยหยุดยาวเนาะ ไทยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
เหลือนิดเดียว
เนี่ยถ้ามีก็สงกรานต์น่าจะยาวสุดแหละ หนูว่า
ถูก
ใช่ไหมเพราะปีใหม่ก็ไม่ยาวหนูว่าสงกรานต์ยาวอยู่ปีใหม่ Does that mean month signs I was <gasps> Really? อ๋อพี่ตอมพี่ตอมมีอีเวนต์ spoil ได้ไหมคะวันที่8จะมีโชว์อะไรบ้าง มีหมดเลยค่ะ ทั้งซิกนัททั้งซันแล้วก็คอสมอส7คนนี่บอกได้แค่นี้เท่านั้นละ <laughs> Yeah, we'll go to BKK for Atom. Why not for me ล่ะ
จะกัดที่ฉันมีให้ไปนะ สถานะที่เรา
<laughs> Just kidding นะเจเจ
มีแต่เธอ
Because my brother got married on the set. Oh, congratulations. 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 รอดูปิ่นตีลังกาแรงมากจริงๆ
ดูฉีกขาไปก่อนนะคะ
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยค่ะ <laughs> เส้นยึดไปหมดแล้ว Tomorrow is my birthday. Oh, very happy birthday to you. Wish you happy and healthy and
พี่ว่าจะไปเดินตลาดเหรอ เรา
โอ้ยพฤหัส
วันนี้พฤหัสน่าจะไปเดิน
แต่เราจะต้องไปกินตอนดึกแล้วนะ
ถูกพี่ขึ้นบ่าย 2บ่าย 3
มันจะอิ่มเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวให้กินบ้างนิดนึงเนาะ
<laughs> มันจะอิ่มเกินไปหรือเปล่า And rich and come to see Cosmos a lot, have like free day. เอาดูของฉันนี่ <laughs> A lot of free day from your work
ปีนินทาโน
and enjoy your life.
โน
เขาบอกว่า อ๋อ
โซเย
อยากดูพี่หมิวเต้น โอ้เสี่ยว you go
โห เห็นไม่ได้จริงๆเลย
เพลงใหม่ไหม ง่ายมาก อุ๊ยมาแล้วเหรอ
ยังเขาถ่ายอยู่เข็มจีราใช่ไหมมีคนเมนว่า ออนเลยค่ะไม่ต้องตัดไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
<laughs> เอาพูดมาเรียนกันแล้วออนได้เลยค่ะเหรอ อ่ะ
เก๋เกิน
อ๋อ you're busy in Fabs. It's okay.
What's your favorite color? Maybe we are same. My favorite color is purple.
เก่งไหมคะ
But I will stay in Thai for a month in March. Hope can see you in March. Oh, March. I hope to. I will try to see you soon. Oh, I want to travel Wolf too, but I don't have time now. <laughs> I want to see you, but I miss the planes. Will you see you soon? ไม่มีเรียนครับวันนี้วันหยุดครับ Tapping hard run stop. Thank you so much. Any event in March? Event in March มีไหมคะ <laughs> Event มีนา
เหรอทำไม เออมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไว้ที่รักมาเหรอ
เออเออเข้ามา
In March we have something.
ไปไปอยู่กับฉันนี่
อุ๊ย
ไปเลยไปเลย เออ เอาพี่ไปเอาของเหรอ
In March we have some events, but <laughs> I can't spoil. <laughs> Yes.
พี่แต่พี่ไปเดินตลาด
ได้ครับ
ไปไป
พี่มิวมีคนอยากเจอหนูหาอีเวนต์ให้หนูเร็วเดือนมีนา
ได้เลย
บอกถามคนนี้นะคะ ถ้าอยากให้หนูมีงานขึ้นกับคนนี้นะคะ
คนสวยเห็นไหมเขาพูดไปถูกทุกอย่างเลยเนาะพูดอะไร คนรู้เรื่องอะ
แน่นอน ปัดละพี่หมิวปัดละ Long time no see, Adrian. Yes. Are you coming Thai or not? 6 6 6 6 5 5 5 6. Me.